มาล่าสุดได้ข่าวว่าเรื่องนี้เราต้องแบบไปลงลงเขาเรียกว่าอะไรรีเสิร์ชกับกับน้องๆอนจ,จะได้บทนี้มาถูกปะเข้าไปดูมูอเลยินทีใช่ครับเข้าไปที่มูอเลยินทีมาเขาบอกว่าเนี่ยไปกับพี่ไม้ไป,มมไปกับทีมงานนี่แหละครับก็เอาจริงๆไปก็ได้คุยกับทางน้องๆเองด้วยเนาะแล้วก็พี่ไม้เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดไป้ไดไปหาน้องๆอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปคุยกับผู้อำนวยการด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดจริงๆว่าเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากมาก มากมากจริงๆเป็นเป็นเป็น,ปนการไปครั้งที่แบบว่าเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากล้วเราก็นํามาก,ก็จดมาจดไปเยอะมากเลยครับแล้วก็เอามารวบรวมกับพี่ไม้แล้วก็แล้วก็ acting coach เนะนั่งคุยกันแล้วมาหาว่าเราจะทำเงอ้กมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยพอได้เ,เ,เป็นคุ่เที่ยวพอน้องพน้องเขาจริงๆแล้วมันใจแล้วมันเป็นน่ารักมากๆดีใจมากๆครับผมแล้วก็น้องทุกคนน่ารักมาก <S <S <ๆ S 1> น่ารักจริงๆเลย่ะคือแบบ เขาเป็นคนส่ใหญ่ทุกคนเป็นคนสยย่ใหญ่ไปแคร์ลิงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากมากเลยครับผมก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสนี้แล้วก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่ได้รับบทนี้เลือกรับบทีนึ่รนะแต่เราเราเป็นคนที่พอได้เจอโจทย์ยากเราก็จะกระโจนเข้าไปเรบ <laughs> เขาไปดูเขาไม่ <laughs> ตลอดแต่ผมว่าการแบบสดงทุกท่านก็ก็พอจริงแล้วยิ่งบทที่ท้าทายมากเท่าไหร่ยิ่งบทที่มันแบบว่ายากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีความไกลตัวมากขึ้นเท่าไหร่มันเป็นบทที่ มันดึงดูดแล้วมันดึงดูดตัวนักแสดงเองให้เข้าไปลองใช้ทุกๆอย่างที่เราเคยเรียนมาใช้ทุกๆอย่างที่เรายังไม่เคยเจอในสนาอะไรเพื่อมาพัฒนาตาัวละครมันต้องใช้ศาสตร์ใดพิเศษไหมหรือว่าต้องใช้สมาสสธิหรือสติสสสผมว่าทุกศาสตร์ของแน่จริงไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนเนาะทุกคนมีมีความแตกต่างกันซึ่งเราก็ได้เจอครูมาหลายคนก็ก็มีก็ดีใจดีใจแล้วเราก็ปรึกษาครูทุกคนเลยว่าแบบว่าเป็นยังไงดียังไงดีแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับจน เราก็เลือกใช้สิ่งที่มันเหมาะกับเราเข้ากับเราที่สุดแต่เต่แต่อัพต่เตมไม่ออกจริงใช่ไหมโรบึนแทรคเตอร์ได้ที่บอกมันดีอ่ะคือบางทีก็เวลาอยู่ในกองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราโอเคมันมีมันมีดิสแทรกชันเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างเลยรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยการที่เราเรากลัวว่าเราเข้าไปเราเราจะไม่พร้อมเราจะแบบว่าห้าสี่สามสองแอคชั่นแล้วเราไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เลยแบบว่าพยายามไม่ไม e ่ดึงตัวเองออกมาทั <ım. S 1> ้งหมดหมายถึงว่าไม่ดึงเต้ออกมาทั้งหมดก็ยังเก็บไว้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดแบบเป็นเต้เป็นเต้แบบร้อยเปอร์เซนต์ที่แบบว่าเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าก็ใช่ก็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 ค่อนข้างทุ่มเทงพราะจริงๆริงมันทุ่มเทมากคนไทยออกมาเสร็จแล้วพอเป็นเต้แบบนี้เราตัวเราเองพอใจหรือไม่หรือเข้าใจเขาอย่างไรบ้างพอใจไหมผมว่าผมว่าเขาเป็นเต้ที่ที่ค่อนข้างจะตอบทุก ติ๊กถูกแทบทุกอันที่เรา,า,ท,เราที่เราสร้างไว้ตอนแรกมากๆแล้วครับก็ดีใจแต่ว่าถามว,ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้เพื่อพัฒนาต่อไปแต่ว่านอกจากเรื่องนี้ยังมีตัวขนาดที่เราปั้นไว้ในกระเป๋า <c oughs> เวลาเราเาข้าดกดแล้เข้าสีแะครังเฮ้ยผมดีใจมากเลยนะคือการที่มีกระเป๋าใบนี้มันทําให้เราถัดแทบ็แทบอินแฟกเตอร์ได้เร็วขึ้นเดี๋ยวมากเพราะว่ามันคือดินเหนียวจริงๆที่ทีมงานแบบว่าทีมอาเซตไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกระเป๋าเลยแล้วเวลาเราหยิบขึ้นมา ก่อนจะเริ่มอย่างเงี้ยมันมันมันเออมันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับก็ดีใจที่สิ่งนี้เป็นอีกเขาเรียกว่าทู o ของนักแสดงหนึ่งที่แบบว่าช่วยเราได้เยอะมากๆเรียกว่าเป็นเครื่องรางของขันชนิดหนึ่งที่ทำให้เลุอาจจะไม่ถึงกับเครื่องรางหรอเป็นอุปกรณ์หนึ่งแล้วกันครับในการใช้ครับภูกันนี้ยังเก็บตูนหรือยังไม่เก็บหรอคืนให้ทีมงานเลยครับผมหัวครับเอกแล้วผมขย้อนกลับไปถามไปดูอย่างนี้เราไปรับพิยาโต ดีใจครับ,ชบ,บ,บใช่ครับความจริงความจริงอะ่ะมันต้องควรจะรับเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว <ST AR G> แต่ว่าอันเนื่องด้วยโควิดเนาะที่มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ไปแล้วล่ะครับแต่ว่าพอดีว่ามันมีช่วงเวลาที่มันแบบเฮ้ยมันมันมันขยับงานครับแล้วมันว่างพอดีก็เลยแบบว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าแบบเคยไปไปแต่ว่าคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่าดีใจมากๆครับที่ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเพราะว่าเหมือนเราเคยสัญญาเขาว่าแบบเออเดี๋ยว เนี <dı DANIEL> ่ยเรียนจบแล้วมารับปริญญาแล้วมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันผ่านมา2ปีกว่าแล้วแล้วเขาบอว่าถ้ายังไม่ได้ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปโอกาสอย่งไปก็ชื่นชมมากเห็นครับทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนด้วยชมครับแบบหนับครับหนักเหมันครับหนักครับหนักครับแต่ก็แต่ก็เวลาก็แบ่งได้บ้างไม่ได้บ้างเขาแต่ว่าก็ก็พยายามเต็มที่ ทุกทุกอย่างที่เข้ามาถือว่าเป็นโอกาสทุกอย่างที่เราได้รับมาหรือว่าได้รับมอบหมายมาเป็นความรับผิดชอบของเราเราควรจะทําให้เต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้ในช่วงที่เรียนนะั่นคือเรียนเรียนยังไงครับเรียนที่ห้องเรียนอยู่ที่นู่นเลยครับผมแต่ว่าก็มีบิดกลับมาบ้างครับแล้วก็พอเรียนจบที่นู่นแล้วเราก็กลับมาเริ่มทำงานแบบเต็มตัวมากขึ้นเล่นต่อเอกเลยนะครับผมเล่นต่อเป็นด็อกเตอร์ไหมอะไรยังไงกรียนไปเรียน่อเรียนอยู่ครับก็แบบมี้เรียนเอกที่ที่รัชดาจุฬาครับแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จครับก็กำ คือช่วงนี้งานมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนเที่ยไหวใช่ไหมเที่ยไหวใช่ไหมเที่ยไหวต้อไปเรียนทับเตอร์อาร์ฟไม่ต้องสอบไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้ครับการเพึ่งเรียนเองดูเยมือนอารแบบค่อนข้างจะใส่ใจในเรื่องการเรียนมากๆเลยอันนี้เป็นแบบว่าเป็นความฝันแล้วผมเป็นความฝึกคือความจริงแล้วอะผมรู้สึกว่าการการเรียนหรือว่าสิ่งที่ผมเลือกเรียนหรืออะไรเงี้ยมันคือความชอบส่วนตัวมากกว่าครับผมทุกวันเนี้ยมันมีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็็นชออออออตตคครรรร์์สไได้้เเเซิิฟหืะยย่างงี เยอะแยะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าวิชาผมก็เข้าไปดูเนาะวิชาในแต่ละ university มหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าสนใจมากแล้วคุณสามารถเรียน8วีคิแล้วคุณจบแล้วคุณได้ซอร์ติฟิเคตในความรู้ที่คุณสเปซิฟิกมากขึ้นมันก็ทุกวันนี้มันมีลเทอร์เนทีฟเยอะขึ้นเยอะมากๆในการเลือกที่จะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าทุกๆคนก็มี option ในการเรียนมากขึ้นเยอะมากๆยเงินอกสเรียนไมคะเนี่ยไม่ไม่รู้ไม่รู้เพเป็ในความชอบเราก็เลยมันทำได้ย เรียกว่าอยากรู้มากครับอยากรู้แค่อยากรู้มากขึ้นอยากรู้มากเหมืนี้เพราะเหมือนเรารู้ไปหน่อยนึงแล้วเราก็อยากรู้อีกอยากรู้อีกอยากรู้อีกอะไรเงี้ยเหมือนกัน acting ก็เหมือนกันครับผมพอเราได้เข้ามาทํางานแบบเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็กลับไปเรียนใหม่กลับไปเริ wit. ่มโม้ใหม่กลับไปทําอะไรใหม่กลับไปจัดระเบียบสระเหมือนแบบ acting เราเรียนมาก็มันมีความสเปซสปานิดนึงอะไรเงี้ยพอกลับเริ่มเลาะใหม่เราก็แบบเออสนุกอยากไปอีกอยากไปอีกอะไรเพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆได้ทุกที่ที่รัแบ่งเวลาไหมครับ ดูเป็นคนที่ทําอะไรหลายอย่างเลือวลาได้เยอะมากเหมือนกันก็เลือกสิ่งที่สําคัญให้เวลาสิ่งที่สำคัญมากกว่านั่นคือนั่นคือกี่สแควร์เลยไม่ครับสิ่งที่ทําให้ยังอยู่รอดอยู่หรือว่าไอ้เรื่องการจัดเวลาต่างๆนี้ตัวอัพจะเป็นคนจัดการเองเรื่องการเรียนงานยต่างๆคือ ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดเวลาเนี่ยเราก็มีเราก็มีพี่จัสตินเนาะที่เป็นพ่ผู้จัดการเราก็เคยคอยคอยช่วยคอยช่วย,ยดูเรื่องตารางเขาช่วย,ยดูเรื่องงานด้วยดูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูกันเป็นชัมม่วโมงชั่วโมงเอาละกันว่าว่าตอนไหนเป็นยังไงตอนไหนเป็นยังไงกันนะแต่แเราก็ไม่ได้หยุดเลใช่ไหมใช่กันใส่ชีว <c oughs> ิตเป็นหลงหรอก <c oughs> ใช่ครับ <c oughs> ดูเราเป็นคนทำบ้างงานด้วยใช่ไหมรับเหมือนแบบพอเรามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่างแล้วเราเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราเราเราไม่กล้าหยุดอยู่นิ่งว่างไม่ได้ แต่ว่าก็ทํ้เจ็บทั้งปวด <laughs> คืงงอพนเราอยูร่รออีกมันมีบ้างไหมแบบพอ,อบ้ากับงานเยอะทำงาน,นเย <ละ S 2> อ<ล>ะแล้วก็เจ็บปวดร่าเรายเราก็มีบ้างครับผมแต่ว่าก็ก็โอเคเพราะว่าเราจริงๆร่างกายเรามันพักผ่อนก็หายกลับมแต่จิตใจแค่ขอแค่จิตใจมันยังยังโอเคอยู่ก็ดีก็ก็จะไปต่อได้หลังจากนี้จะมีโปรจต์อะไรพิเศษไหมนะครับผมแน่นอนครับผมก็ทางบริษัท ของผมเองกับทางกับทางผู้จัดการนะจัสต์อัพนะครับก็มีหรือซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับสเต็ปบายสเต็ปนะครับก็ขอฝากพี่แมนกับน้องเบนไว้ด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้และตัวละครอื่นๆในซีรีส์ด้วยนะครับผมดูมตัวเองด้วยนะครับก็ตัดจัสต์อัพด้วยครับตอนนี้ก็ถ่ายทําอยู่แบบเข้มข้นมากครับ